I was waiting for you. I'm rather busy these last time with some things.
ไม่มีซับ ให้กูด้วย
There are several cases of
ไม่แต่หัวอ้อย
Hello, can you hear me? I guess the director explained the situation.
เฮ้ย
I know you are a very competent investigator, but
กู เป็น เชี่ยวชาญมากแต่
stay on your guard.
ประบาดนะ เรื่องราวคดีนี้แปลกประหลาดมาก
This case is really strange. Let me know if you find anything.
ให้เราทราบหน่อย ก้มได้ไง
กด C กด C เฮ้ยอ้อยกด I ดิ เย้
เกมดีนะเนี่ยสัตว์ ดีอยู่เนี่ย ดีกว่าเกมเมื่อวานที่เราเล่นนะ
อุ้ยเหี้ย
อุ้ย สัตว์
มีคนคลอดลูก
ผีให้ผีให้
มีคนคลอดลูกเหรออ้อย
ผีให้ในเลสใน Left 4 Dead อ่ะ กูว่าเสียงแม่งดังเกินละ ไอ้เหี้ยกูปรับขีดเดียวละสัตว์ดังเกิน
เอาเหี้ยแต่คาสิงกูด้วยไอ้สัตว์
อ๋อ
โอ้ยแม่มึง
อุ้ย มันยังไม่ตกใจไม่ตกใจ เอาแขกใหม่แปลกจัง
วิ่งเลย
คืออะไรวะ
A I O U
เฮ้ยเกมดีนะเนี่ย
เขาว่าเขาอยากเอาไอ้เบื่อพ่อกู
ใจตัวเอง
ตัวอะไรวะ
ลาก่อนเลยกัน
วิ่งวิ่งใช่ไหมวิ่งใช่ไหมวิ่งวิ่งวิ่ง เห็นประตูแล้ว
โคตรไก่ไอ้เหี้ย
โอเค
You look scared.
โอ้ยเหี้ย
You should have these dreams coming over you, you know? You will feel better once everything is over.
จะรู้สึกดี ขึ้นในภายหลังคุณจะกลายเป็นร่างเหมือนพวกเรา
You will become like us.
ฉันจะกลับ มา
I'll come back to see you once you're ready.
เมื่อคุณ พร้อมแล้ว
มึงเป็นใครวะ เฮ้ยอะไรอะ กดปุ่มทั้งหมด เฮ้ยมีเสียงด้วยอ้อย
วิ่งดิทางแบบเนี้ยไอ้ไก่ เลือกทรงละ อุ้ย
อะไรอะ
กูหลอนเลยขนลุกเลยเสียงผู้ชายพูดดิเฮีย
ตัวที่อะไร เจอเหรอ
กู เฮ้ยเฮ้ยเจอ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 
อ๋อถ้าใกล้ถ้ามันมาใกล้ๆหัวใจจะเต้นแรงไว้ยจะมีเสียงหัวใจ ต้องมุดโต๊ะ แล้วก็อะไรวะหลบมัน ไม่ตัวไงอะ
ไม่มีพับไม้
พับไม้ห้องเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่
เหมือน เดดบายอะ
เออ อุ้ยตรงนี้เป็นลิฟต์ไอ้เหี้ยทางตันใช่ไหมล่ะ มันจะมีลิฟต์อยู่นะถ้ากดหมดแล้วจะต้องขึ้นลิฟต์แน่เลย
เสียงแม่งวิ่งอยู่ข้างกู กี่ปุ่มแล้วเนี่ยเหลือกี่ปุ่ม
อีกสามปุ่ม ต้องหลบใต้โต๊ะ
ตายแน่เลยวะ
ฮะ
ยัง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 
อุ้ยเชี่ย
อีกปุ่มเดียวไอ้ไก่
โอ้ย
หนีได้ปะ
ได้ได้ต้องหลบใต้โต๊ะหลบใต้โต๊ะถูกต้องเหี้ย
แล้วเจอแล้วเจอปุ่มท้าย
นั่นน่ะมึงเห็นไหมมาที่ลิฟต์อะ
ไกลชิบหายเลยกูหาโต๊ะไม่เจอว่ะ กูโดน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 
กูหลบอะ
ชิบ
นี่ไง
อ๋อต้องถือทีละใส่ทีละอันด้วย
อืม
ใส่ไม่ได้วะ อ๋อแม่งต้องกดให้ตรงด้วย โอ้ยเกม โอมจงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาอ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 าขึ้นมามองตา ฉันสักหน่อย
ถ้าไฟฉายเวลาแบบเข้าไปใกล้ๆวัตถุแม่งแบบ มันจะมืดอะไอ้สัส
เออ ทางคนโลงไง
ไม่ใช่ตัวอะไรวิ่งมากูใส่เกียร์อาถอยไม่ทันนะ